Hello?
Peekaboo.
อากาศหนาวหนาวหนาวค่ะ หนาวมาก หนาวมาเป็นอาทิตย์แล้ว หนาวเป็นอาทิตย์แต่มีแดด มีแดดสองวันนอกนั้นไม่มีแดดเนี่ย หนาวหนาวคักนะ โอ้ย ห่มผ้านำได้เหี่ยวเทิงบ่สบายนำเนาะ ห่มผ้าห่มใส่เสื้อกันหนาวพร้อมเด้ บ่ไหวอากาศมึงแน่ผักบ่ ผักบ่อัน นี่เลยผักบ่ใหญ่เลยบ่ขึ้นเลย ที่แรกขึ้นมาแล้วบัดมันก็เหี่ยวมันหนาว บ่ไหว ตอนกลางเว้นก็หดน้ำอยู่เด้ มันมาคืนมันหนาวโพด มันสงักเนาะ อืมแต่รีตนค่ะ มันหนาวทางนี้บ่ดีเลย ผู้อื่นเขาเจ้าคือผักบักงามหนึ่งสุปีของข่อยก็งามแต่บ่แม่นเดือนนี้ สุปีเขาบ่ได้ปลูกเดือนนี้เนาะ ปีเขาปลูกเดือนมิถุนาเดือนหน้า หาอะไรอะลูกโตอีหยังบ่บางหันนะ ไอ้ไอ้โตคือจังไง เป็นน้ำหนามนั่นนะ โดดลงหัวพ่อใหญ่นั่นแล้ว เล็กน้อยสองตัวนี่ โอ้ยเขาบ่ไหวบ่สบาย ตลอดกาลอรมณ์ ตลอดเวลาบ่ไหว อืมอืม แจก มันเช้าอยู่นะลูก แจก ต้องคอยห้ามเพราะว่าตีห้า มันเถียงดัง โอ้ย ในหมู่บ้านเนาะ ตัวใหญ่นี่ว่าปกติมันนั่น เวลาสมควรมันก็ต้องอัน หกโมงเจ็ดโมงพุ่นละเจ็ดโมงเช้าพุ่นค่อยปล่อยหมาได้มันจั่งบ่เสียงดัง แต่ว่าหมอนี่ออกมาตีสี่ตีห้า ที่หลังที่หลัง เด็กดื้อจอมพลัง อย่าเอาการรดน้ำแม่มาโอ้ย ขี้ดื้อไง เอา ถ้าไปถ้ามาตรงดากบักจอดบักแก๊กพร้อมดากดำ อืมนั่งลง คอยทายว่าเห็นดาก ผ้าห่มพื้นใหญ่เลยหนาวมาก แจก แจก แจกอย่าเสียงดังนะแม่พาเข้าบ้านนะ เอามึงพูดหน่อยๆมาดมแม่ให้เรา มานั่งเฮี้ยงข้างแม่วันหอมต่อแม่เอา <laughs> ไม่หอม หอมตะกันเฮา เอาอืม อืม อืม อืมหอมกันหอมกัน อืม อืม อ่า อืม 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 หอมตะกันมั้งเอาลูกบ้าง พี่แจ็คก็นอนลง เดี๋ยวพี่แจ็คก็นอนลงแล้วตูดใหญ่ๆนะ ไอ้ตูดที่แจ็คอยู่ใหญ่ๆนะ หมามันก็มักแล้วอากาศเย็นๆเนาะ หมามักแต่ว่าแม่บ่มักแล้วเจ็บ เนี่ยหนาว หนาว ถ้าแดดมาจริงจังเนี่ยมันสิซัดขึ้นอยู่เนี่ยมันหันหนาวโพด ผักบ่เจริญเติบโตบ่บ่ไปไสเลยมัน กำลังซัดขึ้นวางมันอากาศหนาวบางสัปดาห์ก่อนนี่ สัปดาห์นี้หนาวเบิดสัปดาห์เนาะนะ